กราบสวัสดีมนุษย์โลก ทั้งหลาย ชาวโลกทั้งหลาย ชาวไทยและชาวต่างชาติ ชาวต่างภาษาทั้งหลายนะครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่ง ขอต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ ช่องที่วิเคราะห์ดวงตีความ แล้วก็ นะครับ บำบัดไปในตัวนะครับ ต่างจากการดูดวงนิดหน่อย เผลอนอนตากพัดลม พัดลมจ่อ พอเปิดแอร์แล้วมันหนาว พัดลมจ่อพอได้ จ่อนานไปหน่อย หวัดลงคอ เสียงก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ เพิ่งจะพูดออกมาได้เป็นเสียงคนกันเนี่ยแหละครับวันนี้แหละครับ ตรงนั้นเป็นเสียงจิ้งหรีดเสียงแมวน้ำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีจ้าทุกคนน่ารักกันเลยน่ารักกันทุกคนเลย อ๋อคนเก่าก็สวัสดีด้วยคนที่ชมประจำและไม่ประจำสวัสดีด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ดูแลตัวเองรักตัวเองมากๆนะครับรักษาสุขภาพด้วย ถ้ามีชีวิตอยู่บนโลกก็ขอให้อยู่อย่างมีความสุขที่สุดนะครับ <coughs> สิ่งที่ผมขอและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้งเวลาผม ว่าทำบุญทำทานหรือปฏิบัติธรรม อันดับแรกที่ผมขอ ก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ ผมไม่เคยขอคำว่ารวยเลยขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอสติปัญญาดีขอบารมี ที่ได้ทำ ช่วยเหลือเกื้อกูลผมนะครับ ถ้าท่านมี3อย่างเนี้ยจริงๆท่านก็รวยได้ ท่านก็มีเงินได้ เพราะฉะนั้นสุขภาพแข็งแรงมันจะแข็งแรงตลอดไม่ได้ มานั่งนึกมานั่งทบทวน อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า5 ปีหรือ8 ปีที่ผมไม่ได้เป็นไข้หรือเป็นหวัด โควิดผมไม่เคยเป็นอะไรใครเขาเลย เพราะผมดูแล้วว่ามันไม่มีประโยชน์ผมก็เลยไม่เป็น <laughs> วัคซีนผมก็ไม่ได้ฉีด แต่ไม่ฉีดก็จะดูเชยก็เลยเล่นสักเข็มหนึ่ง <laughs> แล้วก็ไม่ฉีดมันอีกเลย <coughs> ผมไม่รู้แต่เท่าที่รู้ มันผ่านมาเพื่อจะไปครับ มันแวะมาทักถามว่าว่างไหมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ ขอมาเยี่ยมสักวันสองวัน ไม่เคยเป็นหวัดเป็นไข้มานานแล้วนี่เราอ่ะ คิดถึงอ่ะ คิดถึงก็เลยมา มันก็เป็นให้มันเต็มที่3 วันพอ อ่ะนะครับวันนี้มาเปิดไพ่ชมสถานการณ์ของคนที่เกิดวันอังคาร ที่27 สิงหาคมนะครับ เตรียมรับชมรับฟังกัน กรีดสา เริ่มใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่ สี่ ใบที่ ห้า เอาใหม่ ห้าแล้วนะ แล้วก็ 6 7 8 9 10มาได้เวลาปล่อยของ <coughs> ฟังไม่ชัดไม่สั่นไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ อ่ะมาชมกันนะครับใบแรกก็เกิดวันอังคาร Judgment มันถึงวาระแล้วอะไรเกิดมันก็ต้องเกิด แจ็คถือเหรียญ <coughs> ไม่งานเข้าเงินเข้าก็หนี้สินเข้างานเนี้ย <laughs> แฮงแมนเห็นไหม ไพ่ Judgment มันเกิด อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอย่างที่ผมบอก Strength หกดาบ สี่ถ้วย แจ็คถือไม้เท้า Justice แล้วก็ เด็กถือถ้วยนะครับ <coughs> มีไพ่ใหญ่คือ Judgment Hangman Strength แล้วก็ Justice Judgment กับ Justice เนี่ย Judgment เหมือนทุก วาระเวลาจังหวะชีวิตของคุณนะถูกลิขิตมาแล้วว่าวันนี้เวลานี้ณบัดนี้เดี๋ยวนี้ หรืออีกกี่วันก็แล้วแต่เกิดจาก ทุกสิ่งกำหนดไว้แล้วว่ามันจะต้องเกิด จะเรียกว่าไพ่เวรกรรมก็ได้เหมือนคุณทำดีสิ่งดีๆก็กลับมาตอบแทนคุณ คุณทำไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีก็จะกลับมาเล่นคุณเหมือนกันนะครับส่วน Justice การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการตัดสินใจของคุณล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับดวงไม่เกี่ยวกับชะตา แต่ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะมีอะไรดลจิตดลใจเห็นไหมครับ มือขวาถือดาบคือการใช้ลมมือซ้ายถือตาชั่ง หมายถึงใช้หลักเหตุและผลความสมดุล นะ <coughs> ครับ Strength บ่งบอกถึงความที่เป็นนักสู้ใจสู้ หมายถึงความอดทนหมายถึงแบบมีเป้าหมายแล้วกูไม่ยอมเลิกง่ายๆหรอก มึงจะเยอะอะไรไปไหนกูก็ไม่กลัว ซึ่ง Hanged Man มันต้องกลับหัวอย่างนี้ <laughs> เป็นไพ่ที่ร้ายที่สุดในสำหรับ78ใบนะครับ Hanged Man สรุปรวมง่ายๆว่าคือการสูญเสียนะครับ สำหรับผม การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนอกจากพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ก็คือการสูญเสียความเป็นตัวตนของเรานี่นะครับ เหมือนว่าบางครั้งบางเวลาเราต้องฝืนทำอะไร อย่างตอนเนี้ย เขาจ้างงานผมทำรายวันอยู่เนี่ย วันศุกร์เนี่ย คือวันสุดท้ายของผมแหละ เพราะนั้นผมจะทำไปยังไงอะครับ เมื่อรู้ว่าต้องออกแล้วกูก็ไม่มีงานทำต่อด้วย ผมก็คิดว่าแม่งเป็นวันแรกของการทำงานทุกวัน จากวันนี้ไปจนถึงวันศุกร์ที่มันจะเอาผมออกก็ช่างมัน ก็คิดว่ามันคือวันแรกผมก็ทำทุกอย่างให้เหมือนวันแรกที่ผมเข้าทำงาน แค่นั้นเองครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เหมือนกันเช่นกันนะครับโดยภาพรวมอ่ะมันเกิดการสูญเสียแน่ๆจะเสียอะไร Hanged Man ไม่ใช่ Judgment ขึ้นมาตัวแรก <coughs> นั่นคือสูญเสียบุตร หมายถึงตั้งครรภ์และแท้งนะครับ เป็นไปได้มีโอกาสเป็นไปได้ 60-70% ท่านสุภาพสตรีที่ตั้งท้องอยู่โปรดระมัดระวังทำบุญใส่บาตรให้เจ้ากรรมนายเวรให้เจ้าโรคเจ้าภัยเยอะนะครับ ท่านสุภาพบุรุษก็เหมือนกัน อย่าเที่ยวสตรอเบอรี่ไปเรื่อยนะครับ ไปทำคนอื่นเขาท้องแล้วซวยนะครับ <laughs> ถ้าจะซวยซวยกว่านั้นคือคุณท้องเองครับคุณผู้ชาย <laughs> ชิบหายแล้วครับงานเนี้ย <coughs> Hanged Man ไม่ใช่ประเด็นนะครับอะไรเกิดมันก็ต้องเกิดอย่างที่ผมบอกนะ โดยภาพรวมอะครับมันมาประกบด้วยภายหนี้สินการเงินนะครับ หนี้สินมันก็เรื่องปกติอ่ะ ผมก็มีหนี้ผมรอบตัว ทั้งนั้นที่งานผมก็ไม่ได้มีจะทำอะไรจะเลี้ยงชีวิตรอดไปวันๆด้วยซ้ำ แต่ผมไม่เลือกที่จะไป เอาความคิดไปจับความเครียดเรื่องหนี้สิน <coughs> เพราะมันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เมื่อทำอะไรไม่ได้ และจิตใจเรามันจดจ่อ ความทุกข์มันก็เกิด ความเครียดก็เพิ่ม ไม่มีอะไรดีเลยมีแต่ทำให้แย่ลงแย่ลง <coughs> ก็เลิกคิดไปนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ปัญหาแรกก็คือเรื่องสุขภาพการเงินก่อน การเงินมีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทรัพย์ มีเหตุให้ต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง เสียเงินเสียทรัพย์คุณก็ยังหาใหม่ได้ ถ้าเสียบุคคลเป็นที่รัก คุณจะหาจากที่ไหนได้อีกถูกไหมครับ แต่ต้องดีใจถ้ามีเหตุสูญเสียสิ่งของเป็นที่รักจะเป็นรถยนต์ จะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าหนังรองเท้า โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือเนี่ย ถ้ามันหายถ้ามันพังอ่ะนั่นแหละจงดีใจได้เลยว่าไพ่แฮงแมนทำงานแล้ว เพราะ โทรศัพท์มือถือที่ใช้กันอยู่ตอนนี้ มันคือเนื้องอก ที่ทุกคนต้องมีใครไม่มีเนื้องอกชิ้นนี้นี่ตกยุค ทำอะไรไม่ทันคนอื่นเขา มีนะครับคนที่ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือมันก็ยังคงมีครับ แต่เอาส่วนมากส่วนรวมอะ 99% นะมีใช้แน่นอน เพราะนั้นอาจจะเป็นเรื่องของหายก็ได้นะครับ <coughs> หรือ <coughs> ขออภัยครับ ท่านมีบุคคลอันเป็นที่รักของท่าน ที่เป็นโรค ออดๆแอดๆอยู่นะครับอาจจะเจ็บหนักหรือป่วยหนักขึ้นกำเริบขึ้นมาได้ หรือ ไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่เคยตรวจไม่เคยรู้อยู่ๆมันจะมามันก็มาเลยนะครับ โรคแฮงแมนก็คือโรคเวรโรคกรรมโรคมะเร็งโรคปอดโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดัน ไอ้โรคพวกนี้มันไม่รู้แม่งเป็นญาติโกโหติกากันมามันชอบมาพร้อมๆกันมันเหมือนเป็น นี่คือโปรโมชั่นนี่คือแพ็กเกจ เสริมที่เราพอ อะไรที่มันเยอะไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีครับ หมอก็จะห้ามคุณกินหวานกินมันกินเผ็ดกินเปรี้ยว ห้ามไปเถอะ แต่คุณไม่กินเลยไม่ได้หรอกครับยังไงคุณก็กินเพราะฉะนั้นก็ห้ามไม่ได้ไม่หาห้ามทั้งชีวิตคุณก็กินให้มันน้อยลงทุกอย่างที่มันอยู่ตรงกลาง สายกลางมันไม่ตึงไม่หย่อน มันก็สบายแค่นั้นเอง นะครับ คุณไม่ต้องสนใจเรื่องสุขภาพจบมันก็จะไม่มี นะครับ ไพ่ใหญ่ขึ้นมาเป็นจัดเมนต์เป็นตัวแรกอะ อย่างที่ผมบอกอะไรที่เกิดมันเกิดมันที่มันคาดเดายากนะครับ อาจจะเป็นเรื่องงานนะครับอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นเรื่องเงินนะครับหรืออาจจะเป็นที่ตัวเรานะครับบริวารเราลูกหลานเราก็เป็นได้นะครับ สุภาพสตรีอันเป็นที่รัก แต่ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเป็น Strength นะยังแข็งแรงบึกบึนอยู่ มาดูเรื่องการงานนะครับมีหนึ่งไม้เท้ากับแจ็คไม้เท้าและไพ่ใหญ่เรื่องการงานนะครับ หนึ่งไม้เท้าหมายถึงเริ่มต้นกันใหม่ หมายถึงเจองานที่ถูกใจก็ใช่หมายได้เริ่มต้นงานที่คุณอยากจะทำสักทีจนได้ก็ใช่นะครับงานเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางข้าราชการและวิสาหกิจนะครับงานไม่อยู่กับที่การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เพราะมีไพ่ใหญ่คอยหนุนนำอยู่นะครับแฮงแมนก็เป็น อาชีพ ที่คนส่วนน้อยทำครับที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกัน ไปถึงพวกช่างทำฟันปลอมเนี่ยใช่นะ ทำศัลยกรรมศัลยกรรมก็ใช่ หมอพยาบาลแพทย์ทำเกี่ยวกับความเป็นความตายของคน เก็บขยะ สูบซ่วมสับเปลือ เก็บของเก่าขายเก็บโอหลายอย่างครับ เป็นนักสืบเป็นจราชนก็ใช่แฮงแมนหมดนะครับ จัดเมนเกี่ยวกับการสงเคราะห์ทุกรูปแบบ จะติดเกี่ยวกับการตัดสินใจนะครับ เกี่ยวกับ ความยุติธรรมความสมดุลสถาปนิกนักออกแบบก็ใช่นะครับสเตนนี่ทำได้ทุกอย่าง มีความอดทนและเป้าหมายความทะเยอทะยานอยู่บนหัว ไม่รู้จบ นี่คือพลัง ส่งให้ทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับ การงานเป็นอย่างนี้การเงินมีแจ็คเหรียญหนึ่งเดียวซึ่งมันเป็นใช่หมุนเงินใหญ่นะครับ คุณอาจจะทำธุรกิจหมุนเงินราย100,000 ถึง 10 ล้านต่อเดือน ถึง100 ล้านต่อเดือนก็ได้ ถ้าคุณไม่มีธุรกิจแบบนั้นคุณอาจจะทำงานอยู่ในองค์กรที่มัน ค้าขายที่เขา มีรายได้รายจ่ายหมุนเวียนเป็นหลักแสนหลักล้านต่อเดือน นะครับนั่นคือการเงินแล้วต่อมาก็หมายถึงว่าการกู้ยืม คุณมีเหตุจะต้องกู้ยืมเพื่อจะ สร้างนู่นสร้างนี่ทำธุรกิจทำอะไร เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็เป็นไปได้ หรือตอนนี้หนี้สินที่รุงตุงนัง เขามาเยี่ยมเยียนคุณแล้วมันก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ถือว่าแย่นะครับ ถือว่าปกติเลยล่ะ มีคนไม่เป็นหนี้ผมก็เคยรู้จัก แต่ชีวิตก็ ไม่มีอะไรที่แปลกไปจากคนเป็นหนี้ครับ การไม่เป็นหนี้เป็นลาภเป็นเสริฐนะถูกต้องแต่ผมว่าการไม่มีโรคมากกว่า ไม่มีโรคเป็นลาภเป็นเสริฐมากกว่าเหมือนที่ผมเป็นอยู่เนี่ยโคตรทรมานนะ <coughs> แต่ผมไม่กลัวมันผมไม่สนใจ ทำไปไม่สนใจเดี๋ยวมันก็ไปของมันเอง เราเผลอแป๊บเดียวมันก็เล่นเราก็แค่นั้นเอง การเงินปกตินะครับความรักไพ่ความรักมีหนึ่งเด็กถือถ้วยกับถือถ้วยยังเลือกไม่ได้ นะครับมีไพ่แฮงแมนขึ้นไม่ต้องเลือกหรอกไม่ได้สักคน แฮงแมน ออกก็โดนทิ้งด้วย ถูกบอกเลิกกระทันหัน ถูกทิ้งโดยฉับพลันอย่างเงี้ย ทำให้เกิดการสูญเสียเสียอกเสียใจเสียความเป็นตัวตน เสียงานเสียการเสียผู้เสียคนเป็นไปได้หมด เรื่องอกหักเรื่องแฟนทิ้ง เมื่อเช้าผมก็เพิ่งได้รับข่าว เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะ เพื่อนของเพื่อนรุ่นพี่ คุยให้ผมฟังว่าเขา ถูกแฟนบอกเลิก มีปัญหา จะหย่าร้าง ไม่รู้ว่ามีคนใหม่หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆชายผู้อ่อนไหวในความรักก็ได้ผูกคอตายไปเรียบร้อยเห็นไหมครับ อะไรที่ท่านไม่เจอกับตัวเองแล้วท่านเห็นคนอื่นเขาเจอแล้วมันดูแล้วอู้มึงสำออยมึงน่าสมเพชนี่มึงกระจอกเรื่องแค่นี้มึงสู้ไม่ได้ คุณไม่เจอกับตัวคุณไม่รู้หรอกครับ คนที่ใจแกร่งเท่านั้นน่ะที่จะไม่ได้แสดงออก แต่คนเรามันแกร่งมันจะแกร่งได้ตลอดมันก็ไม่แกร่งไม่ได้ตลอด ทุกเวลาหรอกครับ คนแกร่งๆต่อหน้าผู้คนที่ผมเห็นมาส่วนใหญ่ผมรู้จัก และรับรู้มาเนี่ย แอบร้องไห้คนเดียวบ่อยมากคนพวกนี้ อย่างเช่นสเตนเนี่ย เป็นผู้หญิงที่โคตรแข็งแกร่ง โคตรไม่ยอมแพ้ เข้มแข็งมาก แต่สถิติผมดูลูกค้าที่ได้ไพ่สเตนในพื้นดวงร้องไห้ตัวเองบ่อย นะครับ เขาเรียกว่า แข็งนอกอ่อนในนะครับ เรื่องความรักก็อยู่ที่พรหมลิขิต มันเสียไปเพื่อจะมีใหม่มาก็แค่นั้นเองครับผิดหวังหน่อยนะผิดหวังเรื่องความรักนะครับก็ไม่ต้อง ไปเศร้าโศกเสียใจอะไรกับมันเยอะนะครับ เศร้าโศกเสียใจได้ครับไม่ห้ามเพราะมันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า ไปทบทวนดูดี ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของเวรกรรมนะทุกอย่างมันเรื่องของวาระนะ ท่านถึงวาระที่ท่านจะต้องเจ็บท่านก็ต้องเจ็บอ่ะ ก็แค่เขามาทวงคืนก็คืนเขาไปแค่นั้นเองแต่ท่านไม่มีสิทธิ์ทำลายชีวิตตัวเองนะ ท่านไม่มีสิทธิ์ฆ่าตัวตายนะ สิทธิ์ของท่านนะ มีสิทธิ์ใช้สังขารเนี่ยเพื่อสร้างบุญสร้างทานบารมีนะ แล้วก็ตอบแทนผู้มีบุญคุณ ตอบแทนประเทศชาติและบ้านเมืองและสังคม ตอบแทนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่าน ได้รับโอกาสมานะครับ เพราะฉะนั้นสังขารไม่ใช่ของท่านนะครับ ท่านเป็นเพียงดวงจิตหรือที่เรียกว่าพลังงานหรือวิญญาณนะครับ เมื่อสังขารมันไปไม่ไหวมันเจ็บไข้ได้ป่วยมันเสื่อมโทรม ทรุดโทรมซ่อมแซมไม่ได้ก็คือจบ ตัวท่านหรือจิตท่านหรือดวงวิญญาณท่านหรือพลังงานที่เป็นตัวท่านก็จะออกจากสังขารไปเพราะฉะนั้น อย่าได้คิด ตัดช่องน้อยนะครับ เพราะ คุณตอยคุณทุกข์โศกขนาดไหนเศร้าขนาดไหนรับไม่ไหวขนาดไหน คิดกันง่ายๆสมมุติถ้าคุณฆ่าตัวตาย สมมติว่ากินยาตายก็ได้ คุณกินยาแล้วคุณหลับ คุณก็จะตื่นมาแล้วก็เห็น สังขารนะ นอนอยู่ ปราศจากลมหายใจไปแล้ว เพราะลมหายใจมาอยู่กับดวงจิตไปแล้ว ผมถามจริงๆ คุณเป็นดวงจิตแล้วคุณเห็นทุกอย่างรู้ทุกอย่าง ความทุกข์ที่ทำให้คุณฆ่าตัวตายอ่ะมันตายไปกับสังขาร หรือ มันเกาะอยู่กับดวงจิตดวงวิญญาณหรือพลังงานของท่าน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นความตายมันไม่ทำให้ความทุกข์หายนะครับมันได้ทำให้เพิ่มตอนนี้ซวยเลยครับท่านไม่มีสังขารเพื่อจะสร้างบารมีเพื่อจะลดละกรรมเมื่อจะทำให้ ความทุกข์มันได้ถูกบรรเทา จบเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องฆ่าตัวตายครับทุกคนได้ตายแน่นะครับ วันสุดท้ายของชีวิตทุกคนได้เจอแน่นะครับอย่าตัดช่องน้อยได้พองตัวใครบอกว่า เรากำหนดชีวิตไม่ได้เราก็ตายเมื่อไหร่บางทีกำหนดได้นะคือคนอยากฆ่าตัวตายนี่แหละมันอยากตายมันก็ตายเลย <laughs> กำหนดของมันเองได้นะ แต่เหนือกว่านั้นบางทีอาจจะมีสิ่งที่มองไม่เห็น เหนือกว่าธรรมชาติ กำหนดให้เขาคิดแบบนั้นแล้วก็ฆ่าตัวตายคิดแบบนั้นแล้วก็ทำร้ายตัวเองแบบนั้นก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครกำหนดได้ไม่มีใครรู้ นะครับ <coughs> เรื่องความรัก พูดยาวหน่อยเพราะว่า ถ้าคนอกหักนะมันจบยากผมเจอ ส่วนใหญ่แม่ง2 ชั่วโมงขึ้นบำบัดกันกว่าจะรู้เรื่อง <laughs> เจ็บคอไม่เป็นไรครับขอให้ท่านได้ รับฟังสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ มันเลือกไม่ได้นะครับมันเลือกไม่ได้มันตัดใจไม่ได้อันนี้มันก็เป็นแค่จินตนาการและความคิด ขอจากเจอความรักดีๆความรักที่ไม่ห่วยแบบนี้ ก็อดทนครับมันกำลังมาครับ ถ้าจัดเม้นมา ความรักท่านพังพินาศถ้าจัดเม้นมา ท่านจะได้พบเจอคนที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ และท่านไม่ต้องไปทวินหาด้วย ถึงเวลามามันจะมาเองครับ สิ่งที่ท่านต้องทำคือถ้าท่านอกหัก หรือความรักท่านพัง ท่านก็สร้างบารมีสร้างบุญสร้างทานด้วยการช่วยเหลือคนที่เขามีคู่ คู่เขาว่าขาดอะไรก็ช่วยเขาไปไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นคู่ความรักเขาไม่ดีความรักเขาเป็นเพราะอะไรเราก็ไปช่วยให้ความรักเขาดี แค่นั้นเองเขาจะแต่งงานไปยินดีกับเขา <coughs> อย่าไม่ใช่ไปอิจฉาเขานะ เดี๋ยวติดกรรมเพิ่ม ไปแสดงความยินดีกับเขานะครับ ความรักคนไหนผู้ชายคนไม่ดีผู้หญิงคนนี้ความรักไม่ดีช่วยเขาแสดงความช่วยเหลือเขาด้วยน้ำจิตน้ำใจบริสุทธิ์นะครับมันจะเป็นสิ่งของหรือจะเป็นคำพูดวาจาคำปลอบประโลมหรือว่า จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ท่านช่วยได้อย่ารักษาโรคอะไรท่านช่วยได้ท่านก็ช่วย แค่นั้นนะครับแก้เคล็ดความรักไปเดี๋ยวมันก็มานะครับเรื่องสุขภาพก็อย่างที่บอกอะแฮงแมนก็ เกี่ยวกับโรคเวรโรคกรรมสุภาพสตรีก็มดลูกช่องท้อง ผู้ชายก็เกี่ยวกับถุงอัณฑะอวัยวะเพศและจัดเมนก็คือไพ่ ชะตากรรมที่ โรคมันอาจจะไม่เคย เหมือนผมเคยจับได้ไพ่แหงแมนลูกค้าคนหนึ่ง นะครับผมบอกให้เขาแก้เคล็ด ด้วยเอาของรักเขาไปจำนำหรือทำของหายของที่รักที่สุดเขาในตัวผมในตัวเขาที่ผมเห็นอยู่ มีสร้อยกับแหวน ครูเขาก็บอกมาเองว่า แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายเขาไม่เคยถอดแหวนแต่งงาน นั่นแหละพี่ลองถอดไปจำนำดู แฮงแมนมันอาจจะไม่เกิดโรคร้ายกับพี่อย่างที่พี่คิดก็ได้นะ เขาไม่ทันจริงๆหลังจากนั้นไม่กี่วันมาเจอผม เขาก็ชี้หน้าผม ดูแม่นชักจะแม่นเกินไปแล้วนะเฮ้ยแม่นแล้ววะพี่ผมจำไม่ได้แล้วแหละผมจำไม่ได้แล้วว่าผมดูอะไรเขาไปเขาก็ดูให้ดูว่าแหวนมันเขาไปจำนำ แล้วเขาก็ไปตรวจสุขภาพกับพี่สาวเขา สรุปว่าเขาไม่เป็นโรคอะไรเลยท้องมดลูกมาลงมะเร็งไม่มี แต่คนที่ไปเป็นเพื่อนพี่สาว อยากตรวจด้วยพี่สาวก็เป็นมะเร็งแทนเห็นไหมครับ มันไม่ได้เรื่องโกหกไม่ได้เรื่องตลกนะ แต่ถ้าท่านไม่ทำท่านก็ไม่รู้ นะครับ บางตัวอย่างบางกรณีเป็นเรื่องจริงที่ผมมายกตัวอย่างว่าบางทีการแก้เคล็ด หรือว่าการลดละกรรมถ้าท่านตั้งใจทำและมีความศรัทธาและมีความเชื่อ ว่ามันต้องสำเร็จว่ามันต้องได้อย่างที่เราคิด เชื่อไปแบบโง่งมงายไปเลยเชื่อแบบไม่ต้องหาเหตุผลเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นเองนะครับเขาเรียกว่าสัตธามาปยานเกิดอ่ะนะครับอ่ะ นี่มีเรื่องจะต้องตัดสินใจก็ อยู่บนเหตุและผลให้มากนะครับมันคุ้ม หรือว่า มัน <coughs> เสียมากกว่าคุ้ม ไตร่ตรองดูให้ดีนะครับ <coughs> ใช้ความอดทนให้ผ่านช่วงนี้ไปหน่อย ความยากลำบากเนี่ยมันก็ผ่านไปไปพักผ่อนเที่ยวอยู่ใกล้ๆน้ำใกล้ๆธรรมชาติซะ นะครับเซนส์สัมผัสอะไรบอกมาให้ทำไงก็ทำแบบนั้นนะครับอ่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ รับชมเสร็จแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับรวมถึงทุกท่านที่ รับชมอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่า นะครับยอดผู้ติดตามผมขึ้นมาหลัก 2,051 คน เดือนสิงหาคมปีหน้าผมยังทำอยู่ แต่ผมจะทำเรื่อยไป สิงหาคมปีหน้าต้องมากกว่า 3,000 ขึ้น ถึง 3,500 คนผมสะกดจิต และตั้งเป้าหมายไว้แล้วณบัดนี้เป็นต้นไป อ่ะนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังก็ ไพ่จัดเมนต์คือไพ่เป็นความจริงที่สุดแล้ว นะครับ ยอมรับในความเป็นจริงก้าวสู่ความจริง แล้วท่านจะผ่านทุกปัญหาได้ รักตัวเองเคารพตัวเองให้มากๆแล้วท่านจะเจอความจุกความสุขไม่ใช่ความจุก <laughs> ความสุขที่แท้จริง ขออภัยนะครับหากเสียงมันไม่ดี ขอทุกท่าน ปลอดภัยไร้โรคาพยาธิ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะครับมีบุญบารมีทานบารมีที่ท่านได้เกื้อหนุน บุญบารมีใดที่ท่านได้ทำมา ก็ขอให้มาช่วยเหลือท่านให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากสิ่งต่างๆผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายไปได้อย่างราบรื่น พบเส้นทางเดินชีวิตที่มีความสุขตลอดไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ